สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ เจ พี แจกแนวทางกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่รอบ หกสิบหก กันค่ะ วันนี้เรามาใช้สูตรบวกกันนะคะ สามตัวบนเราจะใช้หลักสิบบวกกับสองค่ะ สองตัวล่างเราจะใช้บวกเหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแจกสูตรกันนะคะ เราเอาเลขศูนย์ตรงนี้นะคะ บวกสองค่ะ เลขล่างเราจะก็ใช้บวกกันค่ะ นี่ อันนี้คือสูตรของเรานะคะ มากันค่ะ เรามาเริ่มกันเลย เราจะเอาศูนย์บวกสองนะคะศูนย์บวกสองคือได้สองค่ะ สามบวกห้า ได้แปด รอบที่หกสิบเจ็ดนะคะ เราเอาสามบวกสอง เราจะได้ห้าค่ะ หกบวกสองได้แปดนะคะ เรามาดูกันค่ะว่า รอบที่หกสิบหกกับรอบที่หกสิบเจ็ดเราจะลงเลขรูดหรือเลขล่างกันนะคะ อ่า เราเห็นไหมคะ เราลง เลขล่างกันนะคะ ถือว่าถูกค่ะ เรามาดูรอบที่หกสิบแปดกันค่ะ เราเอาห้าบวกกับสองเราจะได้เจ็ดค่ะ เจ็ดบวกหกได้สิบสามนะคะ เราจะเอาเลขหลังนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ารอบที่หกสิบเจ็ดกับรอบรอบที่หกสิบแปด เราจะลงเลขรูดหรือเลขล่างกันค่ะ อ่า เห็นไหม นี่เราไล่เลขรูดนะคะ ถือว่าได้ค่ะ รอบที่หกสิบเก้า สี่บวกสองได้หกค่ะ หนึ่งบวกสามได้สี่นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ารอบที่หกสิบแปด กับรอบที่หกสิบเก้าเราจะได้เลขรูดหรือเลขล่างกันนะคะ รอบที่หกสิบแปด เห็นไหมเราได้เลขสามนะคะ เราจะได้เลขล่างกันค่ะ มาดูที่รอบเจ็ดสิบค่ะ รอบเจ็ดสิบนะคะ ห้าบวกสองได้เจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ารอบที่หกสิบเก้ากับรอบที่เจ็ดสิบเราได้เลขรูดหรือเลขล่างค่ะ เห็นไหม เราได้เลขสี่นะคะ เลขสี่เราจะลงทั้งรูดทั้งล่างเลยค่ะ รอบนี้เราเข้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราเข้าห้านะคะ วันนี้เรามาแจกสูตรหวยคำนวณจบกันแล้วนะคะ หวยยี่กีมีหลุดมีได้บ้างนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ